ป้าพี่น้องพูดเลยเห็ดดอกเห็ดแม่นหมดเลยแสดงเพิ่นบ่มาทุกท่านเพิ่น เร็ว
มาแล้วเขามาแล้ว โอ้ปัดมือ
ไป
อืม ต่อ
เอาเก็บไว้ลูก บ่ทันแล้วคนเต็มป่าพี่น้องจ้าถือว่าสรุปผลงานเด้อจ้าไปนี่
อ๋อเขาจะมา
คลิปนี้ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุภูสุคนจ้าได้ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้อง พาเข้าป่ามาเฮ็ดคือเก่าเด้อจ้าช่วงนี้เข้าป่ารัวๆพิกัดสวนป่าของท่อมคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปว่าหลายอย่าให้ห่างพี่น้องเก็บเห็ดกันจ้า ป้าพี่น้องพูดเลยเห็ดดอกเห็ด แม่นหมดเลยแสดงเพิ่นมาแถวนี้
เขากำลังมา
ไปไปไป เอาเก็บเก็บเก็บลูกเร็วๆ ป้าพี่น้องมันเห็ด โอ้โหกันบ่ เก็บเก็บ เอาเร็ว ตัดออกตัดออก เอาไปนี่หว่าแม่เอาตัดแล้วเอาหมดเลย เอาหมดเลยตัดไปเลย อืม เอาเก็บไว้ เอาไว้ที่กัน นี่นะ อันเอาได้แล้วเอาไปตัวนี้ในตัวนี้เราได้เลย เอาได้เอาได้ นั่นนะ เอาได้นะผลบ่แม่ทางพ้นอะไรไหมบ่แม่นบอก ฮะมัดแล้วบอก
ได้ละ
เอาไปเลย พาลูกเอามา เร็วเข้าเจ้ามาใกล้เอาแล้ว พอพ่อลูกพอพ่อ <laughs> ว้ายเปิดมาใกล้เอาแล้วพี่น้อง
ไป
ไปใส่ลูกเร็ว ว้าวไป
ไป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 
มาลูกมา เดี๋ยว
นั่งลงซีน
หืม ยังหมดเดี๋ยวเอานี่ก่อน คือพอทานเพิ่น เร็ว
มาแล้วเขามาแล้ว
ๆเจ๊ เห็นดังตุ๊ดๆมาแล้วนะ
โอ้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 
ฮะ เข้ามาได้แล้วใจลูกเร็ว
เขาบ่ได้รีบ
เบาๆเบาๆ ไป ไปพ่น ยาวๆลูกไปยาวยาวยาวไปเลย ดูดูดู ไปไปไป
เดี๋ยวสิข้าวดอก
ว้าวเก็บถ่ายให้เลยพี่น้องเอ้ยว้าวไป คนหลายอีหลีแต่แท้ เก็บแล้วเก็บ เก็บเก็บ หมดหมด ใจลูกบ่ทันเพิ่น ไปไป นี่มาแล้วนะน้องนิ่มนั่นต้นไม้อะนะน้ำต้นไม้อะนะ น้ำต้นไม้อะ เห็นไหม ไปไปไปเอาเลยเนาะ เก็บเลยเก็บเลย เร็วๆคนจริงเต็มครับ
คิดหน้าดิบอก
เอาได้ เอาได้
เห็ดอันนี้สวยมาก
ไป เห็ดบุตรดิ
เอาไหม
เอาเอาตัดอะไรลูกปดปด เอาเอา พอ
ดอกสวยมากเลย
เป็นจุ่มเนาะตัด เก็บเลย เอาลูก ไป ถ่าเขาเลยหลังไปเลย
ไม่เห็น อยู่หลังต้นไม้
เอาไปไปไป ไป ไป ไปเลย ไปเลย
ลูกอะไรเนี่ย อืม
เล่นใส่ละ เล่นใส่ละหลานค่อย คนเขาโอ่งมาพี่น้องกัน ไปแล้วไปแล้ว คนก็หลาย เล่นเก็บเลยทีนี้เฮ้ยทีนี้ มาขานะ ขานะน้องเอาก็ขานะแซ่บเหมือนกันแหละ โอ้ดอกมันยังเอาได้เลย ดอกนึงเห็นไหม เอาได้เลย เอาได้ได้ได้คนคนดอกเนาะ เข้ามาเข้ามาเห็นไหม เก็บมาเลยเก็บ เก็บมาเลย ดอกใหญ่ใช่ไหม
ตรงไหนดอกนี่
โอ้ย ขออภัยจ้ะพี่น้อง เต็มน้องก่อน ก็มาเลือกออกก่อนลูก มาเลือกออกก่อนนะ ไป หอต้นไม่หรอกันนะ
อืม
ไปเลือกไป เห็นป่ะ
อืม
เห็นไหม เห็น อืมผุดข้างหลังคนนะ ข้างหลัง เอาข้างหลังคน บอกมันมีแต่แค่นั้น แล้วพี่ลูก
อ้าวหลุดอีกเลยหัวนี่
โอ้ยของตัวเองละ ป้าทุกคนเต็มป่านี่แล้วเว้ย มาแล้ว เอาแล้ว
เก็บไปเพื่อละ
เก็บไปไป เฮ้ย
เก็บไปนั่นมาเนี่ยโค้งมานี่เลยด้วย
โอเคโอเค
มานี่มานี่มานี่
ไปไป ไปแล้ว เตียงมาพี่ลูก ระวังเตียงนะนะ เอาเก็บแล้วลูกบนใต้ใบไม้ใต้ต้นไม้บ่เป็นยัง บนใต้ต้นไม้ มาแล้วลูก
มาละ
ลองเล่นมาเนี่ยลองเล่นมาเนี่ย เก็บมาลูก มันไว้อุ้ยส่วนกองขออภัยกันพี่น้อง ลูกไปไปไป แล้ว
อืมกระเด็นแล้ว
แข่งกับคนด้วยกันพี่น้อง
มานี่มานี่ ไปไปไป
มาพี่ลูกมา อยู่อยู่บ่
นี่ทันดิ นี่ โอ้ หัวรุดมาเลยอ่ะ
น้องนี่ดอกแน่นลูก
โอ้ มานี่สองดอกนี่
เอาเก็บ มาแล้ว ฮะ ไปใช้ไปใช้ไปใช้ เป็นหวีเลย นี่เป็นยังลูก
ไข่บ่มีไข่บ่
นี่ลูกนี่ลูก
เบิ่งก่อนมีไข่อยู่บ่
เอาเก็บแล้วลูกเก็บแล้ว
โอ้ตัดมือ
ไป เอาเก็บแล้วลูก บททัดได้ก็จะมาบนวันบนวันเลย
ไปไปไปเข้ามาหลายเลย
สิได้ลูก
ว้าวลูกปอ
คนเต็มป่าพี่น้องจ้าถือว่าสรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้จ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่ต้องกดสาวลงในด้วยจ้า ขอบคุณลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าฝากไปเด้อจ้าพี่น้องคนหลายขนาดไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า